สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับเป็นการรวบรวมเลขเด่นจาก ยี่สิบ สำนักดังนะครับ เพื่อมาประมวลผล นะเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะฮะโดยการวัดกำลังเลขดูว่า มันมีตัวเลข ชนกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ดูได้ตามภาพย้อนหลังไป ประจำงวด วันอังคารที่ สิบหก สิงหาคมเสียก่อนนะครับว่า ผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง แฟนๆที่เข้ามามาใหม่ก็ควรจะแคปหน้าจอเอาไว้เพื่อเป็นสถิติ นะ เพื่อเป็นแนวทางใน ในการเสี่ยงโชคในงวด ต่อๆไปนะครับ ก็ดูได้ตามภาพนะผลงานก็เข้ากันได้ได้หลายสำนักเช่นกันนะ เมื่อวัดกำลังเลขแล้วพิจารณาดูแล้ว มันก็สูสีกันนะฮะ มีชนเจ็ดชนแปดนะ อ่ากันสามตัวนะหนึ่ง สอง ห้าก็เข้ามาตัวหนึ่งแต่ผมชี้ขาดไปหนึ่งกับสองทิ้งเลขห้าไปเลยพลาดไป ผลออกห้าแปดสามนะฮะแคปหน้าจอไว้พิจารณาในการเสี่ยงโชค สำหรับงวด งวด ที่ผ่านมานะแคปหน้าจอเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางในงวดถัดไปนะครับ ก็ต่อไปก็จะมาว่ากัน งวดที่จะถึงนี้แหละครับ งวดที่ถึงนี้ก็ออกวันพฤหัส นะวันพฤหัส วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ ตัวเลขจากยี่สิบสำนักดังก็ รวบรวมมาให้ กับแฟนๆทุกท่านแล้ว นะครับ โปรดพิจารณาดูนะฮะ ต่อไปก็จะมาวัดกำลังเลขดูว่ามีเลขตัว ตัวหนึ่งตัวใดชนกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ผลปรากฏว่าที่สูงสุดก็คือเลขสองชนหก เลขห้าชนหกก็สรุปไปเลขเด่นสองรองห้า นะครับ หากท่านไม่ชื่นชอบ ที่ผม สรุปไปก็ลองพิจารณา สำนักหนึ่งสำนักใดที่ท่านชื่นชอบ ก็ได้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการเสี่ยงโชคได้เช่นกันนะครับ ต่อไปก็ มาพูดถึง เลขท้ายสองตัวล่างนะฮะเลขท้ายสองตัวล่างก็จะย้อนหลังไป เมื่องวดที่แล้วก่อนนะก็คือ งวดประจำวันอังคารที่สิบหกสิงหาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ตัวเลขอันนี้ก็เป็นของจริงนะฮะไม่ใช่แบบเป็นตัวเลขที่แก้แล้วเพื่อให้มันเลขมันเข้าแล้วให้มันดูดีนะครับ เราไม่ทำเช่นนั้นนะฮะเพราะเราอยู่กับตัวนี้มานานนะฮะ ทุกอย่างเป็นของจริงไม่มีของแหกตาโดยเด็ดขาดนะครับผม ว่างวดที่ผ่านมาอังคารที่สิบหกสิงหาคมก็ดูได้ตามภาพ แฟนๆที่เข้ามาใหม่ก็ควรจะแคปหน้าจอเอาไว้ เพื่อเป็นแนวทางในงวดต่อๆไป สำหรับคนที่ติดตามอยู่ประจำแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้อย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อจะให้รู้ว่าอันตัวหนังตัวใดเข้าอาจารย์หนึ่งอาจารย์ใดเข้า นะ ก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคได้เป็นอย่างดีนะครับ ผลปรากฏว่าเมื่องวดวันอังคารที่สิบหกสิงหาคมตามภาพนะฮะ ตัวเลขที่นำสูงสุดชนกันสิบสองก็คือเลขสี่นะ ตัวรองเข้ามาก็คือเลขสามชนกันเจ็ด เลขสี่นำโด่งอยู่ตัวเดียวนะ ก็มาได้ตามเป้าผลปรากฏออกว่าออกสี่สอง เลขสี่มานะฮะหากท่าน เด่นแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ ก็ใช้ไหวพริบดูนะฮะรูดบ้างวิ่งบ้างเดินบ้างก็แล้วแต่ ตามสะดวกนะครับ ท่านเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว ย่อมรู้ดีว่าควรจะทำอย่างไรให้มันถูก อันนี้ก็แค่เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ต่อไปเรามาว่ากันถึงงวดใหม่กันเลยนะ งวดนี้งวดใหม่งวดประจำวัน พฤหัสที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้รวบรวมจากยี่สิบสำนักดังมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะมาวัดกำลังเลขดูนะฮะว่า มีตัวไหนชนกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ผลปรากฏ จากกำลังเลขนะศูนย์ถึงเก้านะฮะ ก็ศูนย์ชนกันแปด เลขสองชนกันแปดนะฮะแปดตัว มีนำห่างมาเล็กน้อยเลขเก้านะฮะ เท่ากับหกตัวนะฮะเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะงวดนี้มีภาษีเท่ากัน นะฮะ ก็คือ เลขศูนย์ รองเลขสองนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบเลขสองมากครับ เพราะฉะนั้นท่านควรจะแคปหน้าจอสำหรับงวดนี้เอาไว้ได้เลยนะ หาก ผลสรุปออกมาจากกำลังเลขแล้วท่านอาจจะไม่ชอบไม่ถูกใจก็เลือกดูเอาก็ได้ครับ สำนักหนึ่งสำนักใดที่ท่านชื่นชอบ ติดตามไว้เป็นประจำเดี๋ยวก็อาจจะมีโชคเองนะครับผม อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะ หากชอบเข้าใจถ้าหากชอบชื่นชอบนะฮะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ผมด้วย โดยเฉพาะกดติดตามนะฮะเพื่อจะไม่ให้พลาดโอกาสที่ผมนำเสนอคลิป ในโอกาสต่อๆไปนะครับสวัสดีครับผม